ดีครับ ช่องลุงมู๋ You Tube ครับ วันนี้จะพามาทำอาหารง่ายๆนะครับ แต่อร่อยนะครับ นั่นก็คือ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ กรอบนอกนุ่มในทำง่ายๆนะครับ อร่อยๆครับ ก่อนที่จะทำกันอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไปทำกันเลยครับ ครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก็ใช้หมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋า ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็อย่าเล็กจนเกินไปนะครับ ถ้าเล็กมากแล้วมันจะแข็งนะครับ ชิ้นใหญ่นิดนึงเป็นลูกเต๋ามันจะได้ฉ่ำข้างในนะครับ กรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในนะครับ หั่นให้หมดนะครับ ก็ชิ้นประมาณนี้นะครับ ครับ พอทอดแล้วมันจะพอดีไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ครับ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างต่อไปเราก็จะมาปรุงนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ สองช้อนครึ่ง สองช้อนโต๊ะสองช้อนครึ่งนะครับ น้ำปลา น้ำปลาอร่อยอร่อยนะครับ น้ำปลาดี อันนี้ใช้ยี่ห้อเมกะเชฟนะครับ น้ำปลาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับ พริกไทย พริกไทย พริกไทยป่นนะครับ พริกไทยป่นตามชอบเลยครับ จะใส่หอมหอมแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงครับ น้ำตาลครึ่งช้อนครับ น้ำตาลครึ่งช้อนครับ ใส่เข้าไป น้ำตาลเสร็จนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ก็คือแป้งทอดกรอบนะครับ แต่แป้งทอดกรอบยังไม่ใส่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน แป้งทอดกรอบเดี๋ยวใส่สักสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ว่าเราจะต้องคลุกเคล้าหมูขยำขยำให้น้ำปลาน้ำตาลละลายเข้าละลายเข้ากับน้ำปลาแล้วเข้าในเนื้อหมูก่อนนะครับ ขยำก่อนนะครับผม ขยำนวดนวดนะครับ ให้น้ำตาลละลายครับ ขยำให้ทั่วเลยนะครับ น้ำปลาจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ น้ำปลาพริกไทย เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะครับ แต่ว่ารับรองอร่อยแน่ พยายามเลยครับ ให้เข้ากันนะครับ ขยำเข้าไปครับ ครับน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ก็ ให้ทั่วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไป ครับ น่าจะ น้ำตาลละลายดีแล้วครับ ครับใส่แป้งทอดกรอบไป ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใส่มากก็แค่มันเคลือบเคลือบผิวนะครับ ถ้าใส่มากเดี๋ยวจะกลายเป็นหมูทอด กรอบ ชุบแป้งทอดนะครับแต่ไม่ใช่อ่ะอันนี้เราใส่ให้มันเคลือบผิวเฉยๆนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วให้มันเคลือบผิวให้ ทั่วทุกชิ้นนะครับ คลุกคลุกเข้าไปครับ ใช้ช้อนไม่สะดวกใช้มือก็ได้นะครับ หมูสามชั้นเนี่ยถ้าเกิด ทอดออกมาแล้วส่วนที่เป็นหนังมันก็จะหนึบหนึบกรึบกรึบใครที่ไม่ชอบหนังก็จะแล่หนังออกก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็ชอบตรงหนังนี่แหละครับมันอร่อยดี ถ้าทอดกรอบกรอบเนื้อพอดีพอดีก็จะยิ่งอร่อย ครับครับ ก็ทั่วแล้วนะครับ ขณะนี้เราก็ตั้งเตาใส่น้ำมันตั้งเตาเปิดไฟไว้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาทอดกันครับ ครับน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่หมูไปทีละชิ้นเลยครับ อ๋อใช้ไฟ ไฟกลาง ไฟกลางถึงแรงเลยนะครับ อย่าทอดไฟอ่อนนะทอดไฟอ่อนมันจะทำให้เนื้อหมูมันแข็งนะครับ ใช้ไฟกลางร้อนเลยครับ ไฟกลาง ค่อนข้างแรงนะครับ ที่ใส่ไปทีละชิ้นนี่ก็ไม่อยากให้มันติดกันมากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟมันไม่ได้แรงมากนะครับก็คือกลางระดับกลาง ถ้าแรงมากเดี๋ยว ส่วนก้นมันจะร้อนไอ้ส่วนก้นมันจะไหม้นะครับส่วนก้นกระทะ อันนี้ก็ไฟเป็นไฟกลางกลางนะครับ หมูสามชั้นที่ใช้สดๆนะครับ ใหม่ๆก็จะ อร่อยครับ จะเห็นว่านี่เราไม่ได้ไม่ได้หมักทิ้งไว้เลยนะครับคลุกๆแล้วก็ ทอดได้เลยนะครับ เพราะสูตรนี้ไม่ต้องหมักครับผม ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ครับคลุกเคล้าแล้วทอดได้เลย ครับใส่ไว้ในกระทะแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ตัวแป้งเขาเซ็ตตัวเกาะกับเนื้อหมูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคนนะครับ สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยๆคนแล้วก็ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตว่าแป้งมันเริ่มเกาะที่หมูดีแล้วก็ เดี๋ยวค่อยคนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะคนได้แล้วครับ ไฟกำลังดีเลยครับ อืม คนได้นะครับตอนนี้คิดว่าคนได้แล้วล่ะ แยกเขานิดนึงอืม กินตอนร้อนๆนี่อร่อยเลยครับตอนทอดใหม่ๆครับ แต่ลองลูบปากนะ กับข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มแจ่วก็ โอเคสุดยอดเลยครับคนได้เลยครับผม คนให้ทั่วนะครับเอา ข้างใต้ขึ้นข้างบนบ้างนะครับ ผมก็เหมือนกับกลับด้านนะครับแล้วก็ เราก็ทอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ไฟกลางๆไม่ต้องรีบเร่งไฟนะครับ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆ กินอร่อยนะครับ ครับ นี่ก็ทอดไปได้สัก สิบห้านาทีแล้วนะครับ กำลังจะเหลืองสวยแล้วครับผม สังเกตดูฟองน้ำมันแล้วก็ เราจะรู้สึกเลยว่ามัน หมูมันแห้งลงนะครับ ดูจากสีดูจากน้ำมันดูจาก การคนเราก็จะรู้เองนะครับ สีเหลืองทองครับ ใครชอบเกรียมมากก็ให้มันแห้งๆหน่อยนี่ครับ นี่ทอดไปได้สักพักนะครับ ก็กะว่าจะเอาแค่นี้แล้วครับผมถ้ามันแห้งมากแล้วมันจะ แข็งไปนะครับเพราะว่า คนแก่จะได้ทานได้ข้างในจะนุ่มๆฉ่ำๆนะครับ ข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำๆนะครับผม ครับนี่เรียบร้อยแล้วครับตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เอ่อเห็นไหมครับ สวยๆครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หมูทอดเราวันนี้รับรองอร่อยครับสีสัน น่าทานนะครับ ทำง่ายๆครับ ลุงมู๋ทำได้ใครๆก็ทำได้นะครับลองทำกันดูนะครับผมหมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม